วันนี้มาเอาใจแฟนเพจที่ดินสวยราคาถูกนะคะ วันนี้นำเสนอที่ดิน 11 ไร่ 2 งาน พิกัดบ้านโนนสะอาด ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นที่เปล่านะคะลูกค้า เจ้าเดิมใช้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ แปลงนี้ห่างถนนลาดยางเส้นสุมเส้าไปนาข่าประมาณ 2 กิโลนิดๆ นะคะ มีไฟฟ้าเข้าถึงถนนดี ทำไร่ทำนาทำสวนได้หมดน้ำไม่ท่วมนะคะทุกคน จัดสรรแบ่งขายได้นะคะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลได้หมด แถวนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านอาศัยอยู่แถวนี้เยอะแยะค่ะ ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวสำหรับท่านใดสนใจแปลงนี้ก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ 0988776048 แปลงนี้เนื้อที่ 11 ไร่ 2 งานนะคะ เราเสนอขายในราคายกแปลงอยู่ที่ 1,350,000 บาท ช่วยค่าโอนคนละครึ่งนะคะทุกคน มีไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ ที่สวยทำเลดีบรรยากาศดีค่ะ ห่างตำบลสุมเส้าเซเว่นโลตัสปั๊มน้ำมันคาเทคนะคะ ประมาณ 3 กิโลนิดๆ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ ที่ดินอำเภอเพ็ญ มีหลายแปลงให้เลือกค่ะ ลูกค้าสนใจแปลงไหน ติดตามในเพจ Facebook ของพี่บานเย็นได้เลย สนใจแปลงไหนก็ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ มีหลายแปลงให้เลือก ราคาถูกนะคะ ราคาเบาๆ ราคาก็คุยกันต่อรองกันได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า